อีก 2 วันค่ะคาดการว่ามวลน้ำที่ปนเปื้อนสารเคมีจากกรดซัลฟิวริกนะคะจากแม่น้ำคานที่เมืองหลวงพระบางประเทศลาวจะมาถึงแม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะก็ทำให้ทางกลุ่มผู้เลี้ยงปลากระชังในอำเภอเชียงคานนะคะเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดและก็คอยเฝ้าสังเกตความเปลี่ยนแปลงของสีน้ำด้วยนะคะเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อปลากระชังที่เลี้ยงไว้กว่า 400,000 ตัวค่ะ กลุ่มผู้เลี้ยงปลากระชังในอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยเดินสำรวจปลากระชังและก็คอยสังเกตสีของแม่น้ำโขงนะคะว่ามีความเปลี่ยนแปลงหรือไม่หลังจากเกิดสารเคมีกรดซัลฟิวริก 30 ตันรั่วไหลลงสู่แม่น้ำคานที่เมืองหลวงพระบางประเทศลาวเมื่อวันที่ 3 เมษายนค่ะ โดยคาดการณ์ค่ะว่าสารเคมีที่ปนเปื้อนมากับแม่น้ำคานจะไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่เมืองไซยบุรีในวันนี้และคาดว่ามวลน้ำที่ปนเปื้อนจะมาถึงแม่น้ำโขงในอำเภอเชียงคานประมาณวันที่ 8 ถึง 10 เมษายนนี้ ผู้เลี้ยงปลากระชังบอกค่ะว่าได้ติดตามสถานการณ์แม่น้ำโขงอย่างต่อเนื่องจากการสอบถามกลุ่มผู้เลี้ยงปลากระชังที่แขวงไซยบุรีก็บอกค่ะว่าตอนนี้ยังไม่เห็นปลาลอยตายในแม่น้ำโขงของลาว ก็ทำให้คลายความกังวลลงได้บ้างค่ะแต่ว่าก็ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าปริมาณน้ำในเขื่อนไซยบุรีจะช่วยชะล้างหรือว่าเจือจางสารเคมีให้เบาบางลงได้หรือไม่เพราะหากสารเคมีปนเปื้อนมากับน้ำปริมาณมากนั่นหมายความว่าปลากระชังที่เลี้ยงไว้กว่า 400 กระชังมากกว่า 400,000 ตัวก็อาจจะได้รับผลกระทบหรือว่าเกิดการปนเปื้อนค่ะ
ปริมาณน้ำที่เป็นตัวเลขจริงๆเราอาจจะไม่ได้ลง detail ขนาดนั้นแต่รู้ว่ามัน โอเคตามข่าวมีมากพอในการเจือจางการ dilute ลงมาและจากสภาพอากาศที่ มันร้อนการระเหยของซัลฟิวริกก็อาจจะช่วยได้ระดับหนึ่ง ถามว่ามันมีมามันต้องมีแหละครับมีมากมีน้อยหรือเอาจะตรวจพบหรือตรวจไม่พบแต่ ก็เหมือนเราว่านะครับภาวนาให้มัน ลงมาถึงเรามันเจือจางแล้วครับมันมีแก่งมีดอนเยอะช่วงนี้น้ำแห้งนะครับมันอาจจะโดนแก่งโดนดอนมีการกักเก็บมีการระเหยมีการโดนความร้อนจากโขดหิน อาจจะช่วย
ส่วนบรรยากาศที่แก่งคุดคู้อำเภอเชียงคานซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ที่เล่นน้ำคลายร้อนก็ยังคงมีประชาชนลงเล่นน้ำท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวสูงถึง 40 องศาเซลเซียสค่ะ จากการสอบถามนักท่องเที่ยวและก็พ่อค้าแม่ค้าที่นี่บอกค่ะว่ายังไม่มีความกังวลในเรื่องของสารเคมีที่ปนเปื้อนมากับน้ำมากนักเพราะว่าขณะนี้มีหน่วยงานภาครัฐในจังหวัดเลยยังคงลงพื้นที่เก็บตัวอย่างน้ำเพื่อตรวจวัดคุณภาพน้ำในหลายจุดต่อเนื่องตลอด 1 สัปดาห์ค่ะซึ่งขณะนี้คุณภาพน้ำยังอยู่ในเกณฑ์ปกติจึงยังไม่มีความกังวลมากนักแต่ก็ต้องจับตาดูในช่วง 2-3 วันค่ะที่มวลน้ำที่ปนเปื้อนสารเคมีจะไหลมาถึงไทยว่าจะส่งผลกระทบต่อแม่น้ำโขงหรือว่าระบบนิเวศหรือไม่ค่ะ ค่ะคุณภัทรชัยคุณปวีณาคะให้ดูบรรยากาศด้านหลังของดิฉันนะคะกลุ่มประมงพื้นบ้านค่ะเนี่ยค่ะยังนำแหออกมาหาปลาอย่างต่อเนื่องนะคะจากการพูดคุยกับทางประมงพื้นบ้านก็บอกว่าขณะนี้ยังไม่มีความกังวลมากนักยังคงออกมาหาปลาตามปกติแต่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะมีนักท่องเที่ยวค่ะที่เดินทางมาจากอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยนะคะมาพาลูกหลานมาลงเล่นน้ำที่แก่งคุดคู้ใช้เวลาเดินทางมา100 กว่ากิโลเมตรแต่ว่าเพิ่งจะทราบข่าวว่ามีสารเคมีปนเปื้อนนะคะมากับแม่น้ำคานแล้วก็แม่น้ำโขงก็ให้ลูกหลานหยุดเล่นแล้วก็เดินทางกลับทันทีค่ะนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ
ขอบคุณคุณมายุรีค่ะ ซึ่งทางสทนช.เองก็แจ้งเตือนนะคะ อยากให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานี ติดตามสถานการณ์เพราะว่าหน่วยงานในพื้นที่เองก็จะไปตรวจเรื่องของคุณภาพน้ำแล้วก็ป้องกันผลกระทบให้กับประชาชนด้วย